มาดูกันครับว่าทนายความมีรายได้กี่ทางบ้างครับ สวัสดีครับทนายแชมป์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าทำอาชีพทนายความเนี่ยอนาคตเราจะมีรายได้เข้ามาช่องทางไหนได้บ้าง อันนี้ขอเล่าแค่เป็นวิชาชีพทนายความนะครับ ไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าธุรกิจหรือการขยายบริการต่างๆ ที่ทนายเขาทำได้นะครับ โอเคครับ อย่างแรกทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าทนายความไม่ใช่ราชการนะครับ ทุกวันนี้มีคนมาถาม มีคนเข้าใจว่าทนายความเป็นราชการต้องไปศาลทุกวันเหมือนผู้พิพากษาเหมือนอัยการ ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีเงินสนับสนุนหรือเงินเดือนจากรัฐบาลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องหาเองทุกบาททุกสตางค์ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีกี่ทางบ้างนะครับ ทางที่หนึ่งนะครับ สำหรับทนายความที่เป็นพนักงานประจำสำนักงานนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเงินเดือน เหมือนพนักงานประจำทั่วไปเลยครับ อันนี้ไม่ซับซ้อนใช่ไหมครับ ส่วนที่สองนะครับ เขาเรียกว่าค่าวิชาชีพครับ ค่าวิชาชีพนะครับ มันก็คิดได้หลายอย่าง แต่คิดง่ายๆว่าเราอาจจะคิดเป็นตัวคดีที่เรารับเข้ามา ถ้าสมมุติว่าเราเป็นพนักงานประจำอยู่กับสำนักงานแล้วเนี่ย ตัวค่าคดีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นจำนวนที่สูงมาก เพราะว่ามันก็เข้าสำนักงานก่อนแล้วสำนักงานก็จะมีแบ่งตามนโยบายนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นทนายความประจำสำนักงาน แล้วเรารับคดีความนะครับ ค่าคดีเนี่ยแหละก็จะเป็นรายได้หลักของทนายความทั่วไป ต่อไปครับ เป็นค่าเดินทางครับ ค่าเดินทางที่ผมว่าเนี่ยมันคือค่าเดินทางไปขึ้นศาลเป็นครั้งครั้ง ซึ่งอันนี้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าทนายความบางคนเนี่ยเขาอาจจะเรียกเก็บค่าคดีหรือค่าวิชาชีพคดีเนี่ยเป็นก้อนใหญ่ไปเลย ซึ่งมันอาจจะรวมการไปศาลทุกๆครั้งแล้ว ทนายบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะแยกตรงนี้ออกมานะครับ เพื่อความสะดวกในการจ่ายเงินของลูกความนั่นเอง ลูกความจะได้แบบเอ่อทยอยแบ่งจ่าย เฉพาะวันที่ไปศาลหรือว่าก่อนช่วงก่อนขึ้นศาลแบบนี้ก็ได้นะ เขาเรียกว่าค่าเดินทางหรือว่าค่าไปศาลครับ อีกก้อนหนึ่งนะครับที่ผมนึกออกก็คือในส่วนของค่าผลสำเร็จของงานครับ สมมุติว่าถ้าเราทำคดีนี้แล้วเราชนะ เราก็จะได้เงินโบนัสเงินตอบแทนพิเศษเพิ่มอีกก้อนหนึ่งเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ทนายความเนี่ย ตั้งใจทำงานนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีผลประโยชน์อื่นๆนะครับที่ลูกความหรือว่าทนายเนี่ยเราได้ระหว่างการดำเนินคดียกตัวอย่างเช่น ลูกความเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเงินสด แต่ว่าเขาอาจจะให้ทรัพย์สินบางอย่างแทนมาเช่น สมมุติเราไปว่าความให้กับโชว์รูมรถมือสองนะครับเขาอาจจะไม่มีเงินสดให้เราเขาอาจจะเอารถเนี่ยจ่ายเป็นค่าจ้างเราแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไม่มีกำหนดนะว่าทนายจะต้องรับเป็นเงินอย่างเดียวรับเป็นอะไรก็ได้ แต่สำคัญครับทนายเราเนี่ยว่าความฟรีไม่ได้นะครับมันมีกฎมารยาททนายอยู่ว่าเออเราจะรับว่าความฟรีๆเนี่ยไม่ได้ เหมือนเป็นมาตรฐานของที่สภาทนายตั้งไว้นะครับว่าเราห้ามว่าความฟรีเป็นยังไงบ้างครับ เห็นไหมครับว่าทนายความเนี่ยเรามีที่มาของรายได้เนี่ยหลายค่อนข้างหลายทางเลยนะ ถ้าทนายคนไหนที่เก่งๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะหารายได้แบบไม่ไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ยังไงซะขอเป็นอีกเสียงที่ยืนยันว่ายังไงอาชีพนี้เนี่ยสามารถเลี้ยงชีพได้อย่างแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่ชอบฟังเรื่องราวของทนายความการทำงานของทนายความหรือวงการกฎหมายแบบนี้นะครับก็สามารถกด Subscribe ติดตามช่องนี้ไว้ได้นะครับสามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้หรือจะแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนฟังก็ยินดีเลยครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ